Nazuna ไม่เอาอะไรเลยเหรอตอนนี้
โอ้เอาอะไรเดินมาไม่กี่ก้าวก็เจอมันแล้วอะวันเนี้ย
เรา แค่6,000แค่นั้นแหละแกก็ออกไปแล้ว
เออแค่นั้นพอไม่โลภมากไม่โลภมาก
เคยได้ 500ไหม
โลภ 500เหรอมีด้วยเหรอ
เออเออมี
<laughs> เข้ามาแบบตายเลยเหรอเงี้ยเหรอ
เออเข้ามาแบบไม่ทันได้มีชีวิตอ่ะ
<laughs>
นอนแล้วอ่ะโปรอ่ะ
เออจิวเล่นดิ ถ้าจิวเล่นต้องเล่น นี่ปะเออแล้วก็ไหนว่า
แป๊บนึงนะทุกคนผมกำลังหา perk จริงใจอยู่ตันตู้ไงตันตู้นี่จริงใจปะ
ได้ เอาอันนี้มาแล้วก็เดจาวู
มาเอา perk เนี่ยมองออร่าฆาตกรไปง่ายกว่าแบบถ้าปั่นเครื่อง6วิแรกจะเห็นออร่าฆาตกร
รวดเร็วเนี่ย เอาปะ
ไม่เป็นไรนะนัท
โอ้ย
สู้เขา
ชิวๆอยู่แล้วเพื่อนผมมาเป็นคนชิวๆแล้วก็เป็นรูปหมาไอ้ตัวนั้นนะยืนชิว
ชิวๆเหมือนตะหลิวรู้หรอ
ชิวกาย
ชายกิว
ๆ
เฮ้ยยังคำผัวนี่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำทำทำ
เอ้าจบเลย พอบอกไม่ได้ก็จบเลย
ก็ตัดบทเลย
เย้ย อย่างเกียร์หนึ่ง
ก็ต่อไปเกียร์สอง
หนึ่ง ว่า เอามาดอกจากตี้ดิมันเล่นตลกไม่เป็นว่ะ
จบแล้ว
ไม่ชอบเลย
ดึงเสียง Discord disconnect
เออไม่ชอบเลย
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย
อยากได้ perk ของกล่องพยาบาล
พาของติดมือติดไม้ติดมือไว้บ้างดิเดินไปมือเปล่า
กูจะไป
เออ
เอากล่องพยาบาลไงเดี๋ยวกูจะไปฮิวเร็ว
พาไปก่อนนะ
ไม่กูไปฟาร์มในเกมแล้วก็ออกในเกมไงพี่
เฮ้ยมึงขี้งกของจังวะ
ไม่อยู่ในช่วงฟาร์มของไอ้มึงรู้จักไว้รู้สร้างตัวเปล่า
ผมไม่ส่งงานอาจารย์เพราะผมเป็นคนชิวๆเฮ้ยสุดยอดว่ะ
เอ๊ะคุณเหมือนในนั้นเลยว่ะ
ไม่มีคนเก็ต
ใช่
งานเจ๊เขียวอะนะ
มีน
ใช่งานเจ๊เขียวเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยจำชื่อเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาจำชื่อได้แต่เจ๊เขียวเนี่ยกูลืมชื่อเขาไปแล้วเนี่ย
เออกูน่าจะเอา perk มองโทเทมไปนะมันมีไหมที่แบบเห็นเป็นโทเทมเลยอะ
ล่องพาแมปกับกุญแจ
อ๋อแผนที่ไงแผนที่
ใช่
มันมี perk อยู่ perk หนึ่งไม่ใช่เหรอที่มันจะเห็นนะแต่จำไม่ได้ว่าของใคร
มันจะเห็นตอนปั่นเสร็จ
เออนั่นแหละ
เบิร์กนักสืบแทร็ป
อ๋อเออใช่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 แหละ
นี่แบงค์บูนนี่บูนนี่บนนี่ล่างไอ้บนเนินอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย
บ้านเล็ก
หมาว่ะ ป้ากับหมาว่ะ
บนเนินบ้านเล็กนัดได้เจอแล้วอ่ะ
เจอแล้วเจอรอบสอง
นี่เป็นไงกูได้แล้วเพชร
เฮ้ย พี่เต๋าโดนแล้วเนี่ยเร็วเร็วมาเร็ว
กล่อง
หัวใจผมไม่เต้นเพราะผมเป็นคนชิวๆเฮ้ย
มึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ไหน
อันนั้นชิวเกินไม่ได้นะ
ผมให้หัวใจของผมหยุดเต้นเพราะผมเป็นคนชิว
เออ
มึงอยู่ไหนเพชร
อันนั้นชิวเกินไป โอ้โหเนี่ยชิว
ๆบ้านเล็กบ้านเล็กกับพี่เต๋าเนี่ย
ปูนบ้านเล็กเลยเหรอได้เพื่อนกำลังไปกำลังไป
เออเออนี่มันมีไอเทมไอโทเทมตรงเนิน
ส่วนพี่เต่ากำลังเล่นอยู่นะ
พี่เต๋าสตันตู้ไปทีนึงแล้ว
กูชิวจัด <laughs> พี่เต๋าเล่นอีกแป๊บนึง30
เออ ชิว
วิพี่เอ้ยอีก15 วิพี่วนกลับมาเล่นที่เดิมวนกลับมาเล่นที่เดิมวนกลับมาเล่นที่เดิม
ชิวเกิน
พี่ผมมาล่อให้ผมมาล่อให้อย่าให้มัน
มันไม่สนใจผมว่ะ แล้วเสร็จไปหนึ่งเครื่องอ่ะ
เอ้า
คือยังไงอ่ะ
โดนม้าโขบ
เอาเครื่องนี้
มากัดกูได้ไงวะ
แล้วเราก็ซ่อมต่อไปเลยดิเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องอ่ะ
โอ้
จังหวะที่มันใช้หมาวิ่งอ่ะตัว killer มันจะหยุดเดิน
มาเด้ มาเด้เนาะ
มาทุบเครื่องหน่อย
ยังอ่อนประสบการณ์ยิ่งนักวู้ฮู้รู้จักสเต็ปมองหลังบ้างไว้เนาะมันทิ้งกูไอ้เพชร
อย่าไปหยองหมามันสลัดหลุดไหมพี่ มันพับไม้ได้มั้ย
อยู่ในบูนโคตรเร็วเลยดีนะกูเอา perk เอากล่องพยาบาลมาที่อยู่ในบูนปะเนี่ย
นี่อยู่ในบูนกันหมดเลยนี่มาดิ
มันเลือกพี่เต่า
เดี๋ยวจะอุ้มพี่เต๋าแล้วพี่เต๋าลงไหม
เฮ้ยมันมาเหรอ
ลูกทันลูกทัน
ที่ผมไม่ไปช่วยเพื่อนเพราะผมเป็นคนชิวๆครับ
หลุดไหมวะ
แล้วเราก็ไปซ่อมบ้าน
มาว่ะเฮ้ย
ไปซ่อมในบ้านเนี่ยแหละท้าทายอำนาจมืดผมมองไม่เห็นว่าฝั่ง
มาพี่เต๋าอันนี้เราอยู่นอกบูนหรือยังไงเนี่ยเอาใช่
มันทืบแล้วมันทืบแล้ว
อะไรพี่เราจะมีหน่วยปั่นของเราอยู่
ลิงลิง
ใช่ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนรอบนี้บอกเลยว่าถ้ามันมาทุบเครื่องมันแสบตาแน่
อยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงทำอย่างนั้นกับมันอะ
เออ
เร็วจริงมึงไปแกล้งเขาลงคอยังไงวะ
อืม
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
พูดไม่ดูตัวเองเลย
เดี๋ยวไปบูนเดี๋ยวไปบูนให้เดี๋ยวไปบูนให้ที่เดิมรอแป๊บนึง
ผมจ้องจะเล่นพี่เพราะผมเป็นคนชิวๆเฮ้ยโดนจ้องจะเล่นเดียว มีคนจ้องจะเล่นผม
โดนหมากัด
โดนหมาตะคุบนายแบงค์ตอนเสา
โอ้เสาเดิมเลยนี่หว่า
มันเฝ้าปะอยู่ดีมันก็หายไป
ไม่เฝ้าไม่เฝ้านี่อยู่นี่นะอยู่ใกล้ๆเลย
ถามจริง3เครื่องเลยนะ
เออชิว
กะจะไม่มาเลยเลย
ๆนัดวิ่งมาก็ได้
เอาได้ดิ
พับไม้ใส่หน้าน้อง
นายแบงค์อยู่
นัดไปช่วยหน่อยนัดไปช่วยหน่อย
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
พี่เต๋าไปไม่ได้แล้วขีดแล้ว
เจอแมทเอลที
สิบ สิบรอบแบงค์ตรงเนี้ยนั่นแหละกระโดดไป
ยังก่อนไอ้น้อง
เดี๋ยวฮิวกันตรงนี้เลย
โอ้ยได้เลย
เพื่อความ เพื่อความเท่
เฮ้ยหลุดว่ะ
เอออยู่ตรงนี้เลย
ฮิวแบบคนชิวๆไป
ที่ผมไม่ขยับก็เพราะผมเป็นคนชิวๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยมันกลับ
เออ
ผ่านเลยอย่างงี้ เจอสเต็ป
ลิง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 
เฮ้ยลิงมันไมเคิลเมเยอร์
มันลิงลิงเหมือนกันตัวเนี้ย
ผิดเรื่องผิดเกมผิดเกมผิดเกม
ผิดตัว
อะไรแล้วโถก็แค่หมาปะวะ
อะไรแล้วละ
เดี๋ยวกูไปบูนตรงบ้านเล็ก
ชอบตีล่วงหน้าวัยรุ่น รู้อนาคตเหรอ
ก็ไม่ได้
ลิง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 
อย่าเพิ่งลากมานะบูนก่อน
ได้เลยเพื่อน
นั้นปัดเลยตรงนั้นอ่ะโอเคเพชรถ้าสามารถก็วิ่งมาได้เลย
ถ้าไม่สามารถอ่ะ
ถ้าไม่สามารถก็ อย่างน้อยก็จะล้มก็อยู่ในโซนนี้แหละ
นี่กำลังไปแล้ว
มามา
บูแล้วบูแล้ว
ฉันโดนหมากัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเทรดได้
เฮ้ย
รอบนึง
บอย
หมามึงอ่อนมาก เจอกู กระทืบแล้ว
มาปะทืบปะ ทืบปะทืบหน่อยทืบหน่อย
ประเด็นคือไม่
เรียบร้อย
เออ
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ฮะถ้าตาผมบอด ผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไง ถนนต้องปาดเลน ผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอก นี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
เออบอดกินไป
ระวังได้เหมือนกันนัดรอดูเร็วปึ้ม
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เป็นงูร้องไห้อะโดนแบบนั้น
มันทื่อบูนมันทื่อบูน
ต้องไปหาเครื่องซ่อมแล้ว
ย่อมได้ดิเพื่อน
เครื่องนู้นเครื่องนู้นไปเครื่องนู้นไปเครื่องนู้นเดี๋ยวเราฉีกตัวไปเลย
นี่อยู่บ้านเล็กกับมันนะ กำลังกระโดดหน้าต่าง
โดดหน้าต่างได้เพื่อนไม้ยังไม่เล่นมั้ง
เออยังไม่ได้เลยรักษาเท่าชีวิตพี่เต๋าจัดให้แล้วหนึ่งแมตช์
รักษาไว้เลย เออตันตู้เหรอ
เออ
กันตู้
พี่เต๋า
โดนไปแล้ว
กันตู้
ไม้เอ้ยเครื่องตรงนี้เครื่องตรงเนินเนี่ยลงเนินมานิดนึง
มีเปิดตู้เช็คแล้วเปิดตู้เช็คไม่รู้เช็คใคร
มันโซนแล้วมันโซนแล้ว
นัดเก็บระเบิดไปอีกดิ
นี่ไงนี่ไงกำลังปั่นอยู่มันต้อง
มันกลับไปฝั่งนู้นแล้ว
เก็บมายัดเครื่องเดิมอีก
เดี๋ยวไปเดินมันต้องปั่นให้ได้ครึ่งหนึ่งไง
เจอกูเจอกูเจอกู
ใช่ใช่
เจอกูเจอกู
ไปเดิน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 
เจอกูเจอกู เอาระเบิดเครื่องระเบิดเครื่องไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
โอ้อยู่ไกลอยู่เลยนะ
ได้พี่เต๋าเลยไหมเนี่ย
มันมีอันนี้ด้วยอ่ะระเบิดน้ำแข็งนี่ใช่ไหม
ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
ใช่ใช่แต่มันติดไม้ไง
เออ
มันมามันมามันมา
โน้ใช้ยาก
มันกระทืบอีกโอเคเดี๋ยวมันไปอีกมันไปอีกกูก็ไปกลับไปปั่นที่เดิม
เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้99แล้วกัน แบงค์อย่าปั่นเต็มนะเว้ย
เอ้าทำไมนั้นมึงอยู่เครื่องไหนเนี่ยเครื่องเดียวกูปะ
ไม่คนละเครื่องกูอยู่ตรงประตูเลยประตูไกลๆเลย
พี่เต๋าโดนมากัดแล้ว
เพชรรอแป๊บนึงได้ปะ
เร็ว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 
กูต้องปั่นเท่าไหร่วะ
แบงค์ไม่ต้องอะไรก็ได้ปั่นเอา99ก็ได้เพื่อนจะได้เดี๋ยวไปวางระเบิดเล่นไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อเออเครื่องจะแตกเครื่องจะแตกพี่ต่อไปช่วยพี่ต่อไปช่วย
พี่ พี่เต๋ามาช่วยแล้ว
กูกลับมาแตกเครื่องกูกลับมาแตกเครื่องนัดกู99กู99นัดกู 99กู99เออ
99เว้ย เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เครื่องไหน99เครื่องนี้
เครื่องนี้เครื่องนี้นี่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 เครื่องนี้เครื่องนี้99ยัดไว้ยัดไว้
กำลังล่ากไปบ้านเล็ก
อาบน้ำแล้วแหละครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่วุฒิพี่วุฒิถ้ามันกระทืบก็คือแตกตาบอดแน่กูบูนกูบูนกูบูนยังไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะใส่ระเบิดไว้
เฮ้ยมันไม่กระทืบ ไม่เราใส่ไว้แล้วใส่ไว้แล้วเนียนเนียนเนียนทำซ่อม
เน็ตวิ่งไปเน็ตวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่เต๋าอยู่ยังเนี่ย
70 70 70 70 70โอเค
เอ
ไอ้เหี้ยมึ
กูบูน
๊วัยรุ่นรู้ทัน
งเอากูเนี่ย
แบงค์ลงมาฮิวทีดิ
ต้องบล็อกอะต้องบล็อกต้องบล็อกไม่งั้นตาย ขึ้นมาบล็อกจนล้มเลยนะ
โอ
โอ้้
ย ไอ้นิดเดียว
ตายแล้วเหมือนกันเนี่ย หนีอะหนีฟันเสร็จเลยก็ได้
นั้นปั่นเสร็จแล้วก็เปิดประตูเลยไป
ไม่น่าทันละ
ไปมึงไปเปิดประตูไปกูเล่นเองไอ้หมาตัวนี้
ก็ได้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 
เดี๋ยวไปเอาข้าวนะเล่นเล่นกันก่อนเลยตาหนึ่ง
ได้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 เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยได้เลย ยูเลนไทน์วิ่งไปเปิดประตูฝั่งนี้ดีกว่าไป
ฝั่งไหน ไปคนละฝั่งก็ได้เพื่อน
ประเด็นคือมันไล่กู
ไม่นะมันว่า
มึงไปเปิดมึงไปเปิดมึงไปเปิดไล่กู
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่ เปิดอยู่
มันหากูมันหากู เอ้ากูซวยไอ้โอ้โหพับไม้ผิดฝั่ง
เอ้า
เอา
ล้มผิดฝั่ง
ไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไรเปิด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 กูเพิ่งเฟสแรกเพิ่งเฟสแร แรก ถ้าสมมุตินัดช่วยไม่ได้ก็ออกไปเลยก็ได้นะเพราะว่า
เอา เพื่อนจะทิ้งเพื่อนได้ยังไงวะ
ไม่ออกเลยก็ได้มึงเจ็บมึงเจ็บออกยาก
เออ มันจะทิ้งเพื่อนได้ยังไงอะไปละ
กูกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งออกไอ้กูเสียงดวงก่อนอีสัตว์ แม่งไวเหลือเกิน
มันไม่ทันแล้ว
ไว ไว ไวไวชิบหาย
ความเร็ว <laughs> ก็บอกให้ออกกูก็ออกไง
พูดไม่ทัน นัดเพื่อนเดี๋ยว กูก็ไม่กูก็บอกว่ากูแฟนเฟสแรกเดี๋ยวกูได้โดด2 ที
ก็มาบอกว่าเอ้ยถ้าช่วยไม่ได้ก็ออกเลยก็ได้นะเหมือนแล้วพอจะไปช่วยบอกเอ้ยออกเลยออกเลย ก็ออกเลย